นี่คือแผนการเทรดทองคำวันอังคารที่ สาม กันยายนนะครับ ดู time frame day แล้วทองคำยังเป็นขาขึ้นนะครับ เราเล่น buy จะได้เปรียบนะครับ ก็รอจังหวะกราฟย่อลงมานะครับ ย่อลงมาชนแนวรับนะครับ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ buy ที่ สองสี่แปดเจ็ด นะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับ เราก็บริหารพอร์ตให้ดีๆนะครับ มองกำไรเราตามกำลังพอร์ตนะครับ ไม่ใช่ไปตั้งกำไรเหมือนพอร์ตคนอื่นนะครับ เล่น sell เล่นได้ไหมเล่น sell ได้ครับ แล้วเข้าไป time frame เล็กๆนะครับ ไปเล่น sell ที่แนวต้านนะครับ นี่คือแผนการเทรดทองคำวันอังคารนี้นะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ สนใจอยากเรียนเทรด Forex นะครับ เรามีคอร์สออนไลน์สนับสนุนท่านนะครับ มาเรียนเทรดมาเอาความรู้ไปดีกว่าเราจะเทรดแบบงงๆ เทรดแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เทรดไปแบบไม่มีความหวังนะครับ ถ้าเรามีความรู้เราจะมั่นใจว่าเราจะ buy หรือ sell ตรงไหนนะครับสำคัญที่สุดก็คือเรื่องความรู้นะครับ เงินทุนเป็นอันดับรองลงไปนะครับ ขอให้สมาชิกเราเฮงๆรวยๆนะครับ กับการลงทุนทองคำนะครับ ทองคำจะมีความเสี่ยงสูงมากกว่าคู่เงินนะครับ ถ้าเทรดคู่เงินจะสบายใจแล้วก็ทำกำไรได้ดีกว่าทองคำนะครับ ยังไงก็ฝากไว้เป็นแง่คิดนะครับ เราไม่ได้เทรดเพื่อเอาโล่รางวัลนะครับ เราเทรดเพื่อทำกำไรนะครับ ฉะนั้นเทรดทองคำหรือคู่เงินก็ได้ครับเฮงๆรวยๆนะครับ